วัดสนามจันทร์ก็สร้างประมาณปี สองพันสี่ร้อย ก็เดิมว่าประวัติสนามจันทร์ก็ มันชื่ออำเภอบ้านโพเดิมคืออำเภอสนามจันทร์ บ้านโพอำเภอบ้านโพเดิมชื่ออำเภอสนามจันทร์ก็ชื่อชื่อตามว่าตามอำเภอ วัดอยู่ตรงข้ามกับอำเภอ ก็อยู่โบราณไปประมาณ สองพันสี่ร้อย ต่อมาก็อำเภอก็เปลี่ยนชื่อเพี้ยนเพี้ยนนั่นไปเพราะไปตรงกับพระราชวังสนามจันทร์ ก็เลยเจ็บเปลี่ยนชื่อเป็นอำเภอเขาดินเป็นมาจนถึงเป็นอำเภอบ้านโพ วัดวัดสนามจันทร์ก็มารุ่งเรืองสมัยยุคหลวงพ่ออุปชาคำก็ได้สร้างเสนาสนะสร้างอุโบสถสร้างศาลาการประเรียน สร้างอะไรต่างๆ จะมารุ่งเรืองยุคสูงสุดคือหลวงพ่อพระครูโสวิสุทธิคุณท่านเป็นเจ้าวาด ท่านย้ายมาจากวัดทศก็มาเป็นเจ้าวาดที่นี่ ท่านมาก็พัฒนาสร้างนู่นสร้างกุฏิสงฆ์สร้างอะไรจน วัดสนามจันทร์มันเป็นวัดติดชายแม่น้ำ เมื่อก่อนทางข้ามมาจะไม่มี สะพาน ข้ามถนนข้ามแม่น้ำมาไม่มีสะพานคือต้องมาทางเรือไปทางไหนทางเรือ ไม่ได้เป็นคนว่าเด็กแถวนี้ ก็มีโอกาสการทางการศึกษามันก็น้อย คนสมัยโบราณคนจะไปเรียนต้องนั่งเรือข้ามฟากแล้วก็เดินไปเรียนที่วัดผา แล้วก็ไปเรียนที่ข้างในเรียนเบญ จะก็ไปเรียนในตลาดในอำเภอในเมืองเนี้ย คนที่จะไปเรียนได้ต้องคนลูกคนมีเงินคนมีสตางค์มีทุนทุนทรัพย์ จะมีนั่งรถนั่งอะไรค่ารถค่าเรือ ค่ารถค่าเรือเมค่ารถเม คนที่จะไปเรียนในเมือง ก็ลำบากมาก ในปีสองพันสองร้อยสิบ แปดหลวงพ่อดำริสร้าง โรงเรียนมัธยมประจำอำเภอบ้านโพ เพราะฝั่งนู้นจะมีโรงเรียนวัดพิพิธภัณฑ์ทรกับโรงเรียนวัดผานิตาราม แต่พอจะไปไปลำบากต้องนั่งเรือข้ามนั้นไปทางไกลต้องเดินไป คนในแถวนี้ก็ขาดโอกาสทางการศึกษาก็ พ่อดำริสร้าง ท่านก็ไปหาเงินท่านเอาเงินที่ไหน เงินขายที่ส่วนมีทรัพย์สินส่วนตัวของท่าน ท่านก็ไปเอาทางญาติพี่น้องเขามาสร้างอาคารเรียน ไปเอาพวกกอรมนพวกทหารมาถมดินถมอะไรก็สร้างโรงเรียนมัธยม ประจำอำเภอชื่อโรงเรียนวิทยาราชรังสรรค์ ก็มีเด็กโรงเรียนแรกมาเปิดสอนครั้งแรกปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า มีชั้นม หนึ่ง ถึงม สาม หลังปรับปรุงถึงถึงไปถึงม หก ปัจจุบันนี้ถึงม หก
นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมดรศิรวัฒน์คองบุญ จากวิทยาลัยสงฆ์จันทบุรี มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วันนี้ผมและทีมงานมาธรรมสัญจรยังวัดสนามจันทร์ ตำบลบ้านโพ อำเภอบ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ซึ่งมีพระอาจารย์ชนินทร์อภินันโท เป็นรองเจ้าอาวาสนะครับ ซึ่งในวันนี้ท่านจะนำทุกท่านไปชมพุทธสถานเสนาสนะต่างๆของวัดนะครับ เพราะว่าวัดนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่ให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมนะครับ ขอเชิญทุกท่านรับชมได้พร้อมๆกันเลยครับ
เจริญพรคณะทาญาติโยม โยมผ่านมาทางอำเภอบ้านโพ ก็ขอเชิญให้โยมมาเที่ยววัดสนามจันทร์ วัดสนามจันทร์ตำบลบ้านโพอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรา โยมเข้ามาก็มาที่ลานจอดรถนะลานจอดรถก็มาจะเห็น หลวงพ่อองค์สีขาวบริสุทธิ์คือนี่หลวงพ่อทันใจ พ่อทันใจได้ทันใจยังไงท่านขอพร ได้เทพทันใจด้วยทุกอย่าง การสร้างคือหลวงพ่อทันใจก็จะสร้างเสร็จภายในวันเดียว ทั้งวันคือวันเดียวก็สร้างเสร็จทั้งองค์หล่อองค์เททุกอย่าง ภายในวันเดียวคนก็มาขอพรจะไม่สมหวัง ขัด เหลืออะไรมีทุกข์มีสุข ก็มาขอพรหลวงพ่อทันใจมาขอมา แก้บนมาไหว้ไหว้เสร็จแล้วมีมาแก้บนอะไรมั่ง เพราะว่าบางที ขาดเหลืออะไรเงี้ยกิจการการงานไม่ดีก็มาขอพรหลวงพ่อทันใจ โยมเมื่อโยมมาจากไหว้ มา หลวงพ่อทันใจเรียบร้อยก็มาที่วิหารจะเห็นเราจะเห็นว่าวิหารราหูจะเป็นสีทอง ข้างบนจะเป็นสีทองนะคืออสุรินทราหู เป็นพระโพธิสัตว์พระราหูโพธิสัตว์ที่จะตรัสรู้พระเจ้าในอนาคต เขาเรียกมาจากคัมภีร์อนาคตวงศ์ เขาเรียกอสุรินทราหูสีทอง ก็นี่ที่อยู่เห็นองค์นี้คือหลวงพ่อพระกุณฑทาน กุณฑทานเถระเอตทัคคะในสมัยพระพุทธเจ้า ผู้มีเอตทัคคะผู้จับสลากเป็นปฐม แต่โยมทั้งหลายขาดแคลนอะไรเงี้ยอยากมาจับสลากมีงานมีคดีมีอะไรชอบชอบมาคือจะมา มาขอพรให้ได้ชนะคดีเป็นที่หนึ่ง จับสลากปฐมครั้งแรก อ่าส่วนท่านนี้คือราหูองค์ราหูคนที่ว่าราหูแทรกอะไรพวกนี้ก็จะมาไหว้ ทางวัดจะจัดสวด ราหูทุกวันพุธเวลาหนึ่งทุ่ม สวดทุกวันพุธไม่เคยขาดทุกวันพุธเลย เวลาหนึ่งทุ่มก็มีพิธีสวดราหูพระจะมีพระมาเจริญพุทธมนต์ พระราหู โยมมาไหว้มีสะดวงข้อสังเคราะห์ทอชะตาไม่ดีเขามาไหว้พระราหูกัน ถ้าโยมธรรมาก็แวะมาได้ การมาไหว้แม่คุณพระโพธิสัตว์เพราะว่าเป็นเมตตานะปลดเป่าขจัดความทุกข์ทั้งปวง ใครมีทุกข์มีอะไรก็มาไหว้เพื่อจัดความทุกข์ พระมีเมตตาประทานพรให้ อันนี้ปางก็เรียกปางประทานพร พอญาติโยมมีความจะมีแต่ความสุขหมดไปจากความทุกข์ ก็จะมาไหว้เทพเจ้ากวนอูผู้มีความซื่อสัตย์ จะมีความท่านมีความปกปังสิ่งชั่วร้าย มีพยันตรายต่างบูชาพระเจ้ากวนอูก็จะดีขึ้น พอท่านความซื่อสัตย์อ่าสมัยเราก็ดูสามก๊กกันมาเยอะก็ดูพระเจ้ากวนอูนี่ความซื่อสัตย์ตรงนั้นมากเลย นี่ก็ ชีติแปะบอคือเทพฟ้าดินเจ้าที่ฟ้าดินเทพไหว้ฟ้าฟ้าดิน ก็นี่ก็ในการแก้แก้ปีชงไหว้ปีชง ก็จากเราจากไหว้นเสร็จไปชงก็มาไหว้ท้าวเวสสุวรรณท้าวเวสสุวรรณนี่ ก็มีผู้ใดคุ้มครองสมัยพระเจ้าว่าไปไหนคุ้มครองพยันตรายผู้ผีปีศาจ มีโชคโชคลาภทั้งมีทั้งคุ้มครองได้หมด ทุกอย่างท้าวเวสสุวรรณหนึ่งในท้าวจตุรบาลทั้งสี่ ที่อยู่ศาลเช้าชั้นจาตุม เป็นผู้ดูแล ผู้ผีปีศาจทั้งหลายเนี่ยมีขอพรมีโชคลาภมีอะไรก็มาขอพรท้าวเวสสุวรรณ มีทุกข์มีอะไรก็มาขอพรท้าวเวสสุวรรณให้ช่วยปลดเป่าพยันตรายได้ ต่อไปจะไหว้พระสังฆไหว้พระพรหมบูชาขอพรพระพรหม ให้บรรดาโชคลาภต่างๆต่างๆได้มีขัดมีอะไรก็บูชาขอพรพระพรหม พรหมสี่หน้าก็เหมือนว่า <coughs> ใครจะมาไหว้มาบูชาอะไรก็ว่าขอพรพระพรหมเนี่ยมาเรื่อยๆมาจุดพรหมมาประทานประทานพรให้ ทุกอย่างให้มีความสุขมีโชคมีลาภ ก็เข้ามาก็มี พระบรมพระเจ้าตากสินมหาราช นะเราได้ไหว้บูชาเพื่อระลึกถึงน้ำน้ำพระทัย พระราชทานต่อพระเจ้าตากสินที่จารึกนะในวัดอรุณนะอันตัวพ่อชื่อพญาตากกู้ชาติเพื่อพระศาสนา ถวายท่านบอกถวายเจดีย์พุทธบูชานะถวายแผ่นดินกู้มาเพื่อแผ่นดินพุทธบูชา สนามสนโคดมนะ ให้ยืนยงครบห้าพันปี แล้วรูปหล่อนี่ปางคือเราไม่เหมือนเราแค่ขี่ม้าอันนี้ยืนถือดาบที่จะออก ต่อสู้ออกสู้รบ มาก็ มาเพื่อต่อสู้เพื่ออะไรก็มากราบไหว้ได้ อันนี้พระสังกัจจายสังกัจจายสังกัจจายที่ออกมาก็มีผู้มีโชคลาภมีอะไรทุกอย่าง มีปัญญาปัญญามีโชคมีลาภ คนมาก็จะมาอธิษฐานขอพรโยนเหรียญเพื่อให้ลงในนี้สำเร็จมีสำเร็จผลก็ถ้าลงโยนปุ๊บลงเข้าใน ในท้องเข้าท้องได้ก็ว่า อธิษฐานขอพรที่จากการงานกิจการที่จะทำอะไรที่ขอพรมันจะสำเร็จไม่สำเร็จการอธิษฐานจิตก็โยนเหรียญลงรู ลงเข้ารู รูสะดือท้องเข้าเรียกว่าเข้าท้องเข้าท้องพระสังกัจจาย พระสังกัจจายผู้มีปัญญาเจ็บแหลมมีมีลาภมีโชคมีลาภ ใครมาไหว้ว่าขอพรมีโชคมีลาภมีปัญญาเจ็บแหลมก็เข้ามาที่สังกัจจายได้ ท่านเทศ ไม่กี่คำย่อทำเทศนาพิสดารให้เหลือเล็กนิดเดียว คนก็จะเข้าใจความหมาย นะความหมายของธรรมะของพระพุทธเจ้า เรามีโชคมีลาภคนทั้งหนึ่งเขาว่ามาขอพรโชคลาภก็สังกัจจายมีโชคมีลาภดี คนจะมาขอไหว้ขอพรสังพระสังกัจจายก็มาไหว้มาขอเพื่อโชคเพื่อลาภส่วนมากทุกคนจะมาขอพรเพื่อโชคเพื่อลาภ ให้มีโชคมีลาภ ที่เห็นนี้คือลูกนิมิต นิมิตเก่าโบราณนิมิตเก่าโบราณจะเป็นแม่ คนที่เราไปจะเห็นลูกนิมิตเป็นลูกก้อนกลมๆนี่คือ นิมิตเก่า ขุดมาแล้วเราฝังนิมิตใหม่แล้วขุดเก่าแล้วมาให้นั่นมานี่นิมิตเก่า เก่าโบราณ จะเป็นก้อนหิน ตึกกัดก่อนเป็นโบราณเก่าแก่มันก็กัดก่อนลงไปเป็นอย่างนี้ก็มีไหว้ ที่อุโบสถเก่า เรามาไหว้กราบไหว้พระโยมกราบไหว้บูชาปิดทองขอพรลูกนิมิตเก่า ก็มาถึงนี่แล้วก็ไหว้หลวงเขาเรียกว่าหลวงพ่อห้าพี่น้อง หลวงพ่อห้าพี่น้องมายังไงคือจุดสำคัญมาแปดริ้วเราต้องไหว้หลวงพ่อโสธร พ่อโสธรก็มีประวัติมามีหลวงพ่อห้าพี่น้องมาด้วยกันก็มี หลวงพ่อโตวัดบางพีหลวงพ่อวัดไร่ขิง หลวงพ่อวัดบ้านแหลมหลวงพ่อวัดเขาตะเขา ก็เวลาเวลาไปคือบางคนเขาเรียกว่าหลวงพ่อห้าพี่น้อง แล้วแต่ความเชื่อเขามาไหว้ขอพรบางทีเราไปไม่ต้องไปไปนู่นเลยเงี้ย พ่อวัดไร่ขิงต้องไปนครปฐม พ่อวัดพ่อโตบางพลีต้องไปสมุทรปราการ พ่อวัด บ้านแหลมต้องไปนู่นเพชรบุรีเพราะพ่อวัดตะเขาไปเพชรบุรีเราก็มาไหว้แล้วก็ไหว้ทีเดียวเลยห้าองค์ก็เลยทำหลวงพ่อว่าห้าพี่น้องไว้ให้โยมญาติโยมมาประกราบไหว้ สำคัญคือเราไหว้หลวงพ่อโสธรก็ต้องกราบไหว้หลวงพ่อห้าพี่น้องไปโดยในในตัว เราไม่ต้องไปบางทีไปมาที่นี่ก็อธิษฐานที่นี่ไปเลย คิดคำนึงว่าอธิษฐานถึงพ่อครบทั้งห้าองค์ทั้งห้าวัด ก็เป็นหลวงพ่อมาไหว้ที่หลวงพ่อห้าพี่น้องตามศรัทธาความเชื่อของบุคคลแต่ละแต่ละที่ แต่ละคนแต่ละที่ก็เป็นหลวงพ่อห้าพี่น้องก็มาไหว้กันไป ก็ที่เห็นนี้คือไหว้หลวงพ่อเพชร มันสร้างเมื่อ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ก็ร้อยกว่าปีเป็นพระเก่าโบราณ คือที่วัดเกิดอุบัติเหตุไฟไหม้ หลวงพ่อองค์นี้ไฟไม่ไหม้ก็ได้ปรากฏตัวเมื่อก่อนก็อยู่ในวัดไหว้พระกราบพระบูชา ดังเอามาโยมเข้ามาขอพรโชคลาภ มีติดขัดอะไรก็มาขอพรหลวงพ่อเพชร มาแก้บนมาอะไรกันก็มาขอพรหลวงพ่อเพชร เป็นพระเก่าโบราณที่ไฟไหม้แล้วมันไม่ไหม้ที่อื่นองค์อื่นละลายหมดแต่องค์นี้ยังอยู่ ไม่เป็นอะไร พระเก่าโบราณมันร้อยกว่าปีแล้วต้องสร้างเมื่อปีสองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด คนมาไหว้ขอพรพระศักดิ์สิทธิ์ที่มาคนไหว้ขอพรกราบไหว้ได้เยอะมาก มาขอพรแล้วได้ก็มาแก้บนมาปิดทองมาอะไรกัน อันนี้ก็ที่เห็นอยู่นี่คือเขาเรียกว่าพญามาราธิราชโพธิสัตว์หรือ ใครเรียกว่าพระเจ้าเหยียบโลก วัดธรรมจันทร์เคยมีก็เรียกว่าพุทธเจ้าเหยียบโลกก็มันเป็นข่าวเป็นข่าวกันไประยะพอพระเหยียบโลกไปได้ พอได้สร้างว่าเอ๊ะพญามาราธิราชโพธิสัตว์ ทำไมเรียกว่าโพธิสัตว์ท่านเป็นพญามารที่ตอนที่ก็ประจนพระเจ้าวัสตีมารเนี่ย พระเจ้าตรัสรู้มีพญามารประจนคือนี่องค์นี้เลย ท่านก็ท่านเสร็จท่านก็ถูกทรมานท่านปรารถนาพุทธภูมิเป็นพระพระพุทธเจ้าในอนาคต ก็มีพระเจ้าสิบองค์ก็ในองค์นี้เป็นองค์หนึ่งในหนึ่งในสิบ พญามาราธิราชโพธิสัตว์ปางเหยียบโลก พญามารนี่สามารถเป็นเหยียบผู้ยิ่งใหญ่สามารถเหยียบก้าวเหยียบโลกได้ แต่ว่ายังสู้พุทธเจ้าไม่ได้ลูกศิษย์พุทธเจ้านะสู้ลูกศิษย์พุทธเจ้ายังไม่ได้นะ ท่านโดนปราบโดยพระอุปคุต พระอุปคุตปานาเสร็จแล้วก็แปลงร่างมาเป็น พระพุทธนฤมิต เป็นว่าพระเจ้าแบบรูปแบบไหนแรกๆเขาจะสร้างพระพุทธรูป พระเจ้าจากพระอุปคุตเลยเป็นพระพุทธรูปปางต่างๆขึ้นมา หลวงพ่อพิกุล พิกุลโชคลาภเป็นพระ โบราณอายุเก่ามาเป็นร้อยปี มันอยู่คู่กับบทอุโบสถหลังเก่ามันดั้งเดิมเลย นั่นมาเนี่ย ก็เริ่มมากลับมาวะมาไหว้ให้โยมมาไหว้กัน คือหลวงพ่อพิกุลนี่คือองค์ผ้าจะใครจะเห็นโยมว่า ถ้าไม่มีทองถ้าเป็นเรียบๆเห็นองค์องค์ผ้าเป็นผ้าจะเป็นลายดอกพิกุล เป็นผ้าเก่าเป็นผ้าเก่าเก่าเป็นผ้าเก่าเก่าโบราณจะเป็นหายากเนี่ยลายแบบเนี้ยดอกพิกุลแบบเนี้ย เกศนั่นเกศมันโบราณแล้วแต่เกศนั่นคือเกศนี่จะเป็นไม้โบราณแต่แต่เกศไม้นั่นมาแกะ แกะใส่ยอดเกศ โบราณบางทีก็จะเป็นทองคำแต่ทองคำจะอาจจะหายไปแล้ว ก็เลยเป็นเอาเป็นแกะไม้มาทำแทน อันนี้คือหลวงพ่ออุปชาคำพรหมสุวรรณ อดีตเจ้าวาดวัดสนามจันทร์ ตัวนี้ก็เจ้าของเหรียญยันใหญ่ยันเล็กที่โด่งดังเหรียญเหนียว หนังเหนียวยิงไม่เข้ายิงไม่ออกก็ท่านท่านประวัติท่านว่า ผู้หนังเหนียวมี ยุคท่านคือท่านแก่หลวงพ่อดิ่งสิบเก้าปียุคท่านหลวงพ่อดิ่ง พ่อคง พ่ออีวัดสัตหีบพระคงบางกระพร้อมพระคงวัดสัมปะงามเนี่ยเขามาปลุกเสกเหรียญท่านที่เนี้ย ถวายแล้วหลวงพ่อรู้ยุคพ่อจ่ายก็ปลุกเสกเหรียญนี้ ท่านจะอยู่สองสี่ ท่านจะอยู่ เก่า ยุคแก่พอพ่อดิ่ง สิบเก้าปี ถ้ายุคพ่อดิ่งจะไปปลุกเสกก็ยุคพ่อดิ่งอะไรพวกนี้พ่อดิ่งวัดบางบัว ท่านไม่ว่า ความประดับโบราณก็ว่าท่านคนเหรียญท่านเหนียวหนังเหนียว แม้ผ้าคีริ้วเนี่ยเอาไปวางผูกไว้กับต้นไม้ยิงปืนไม่ออกอันนี้หลวงพ่อถนอมพ่อถนอมนี่คืออดีตเจ้าวาดวัดสนามจันทร์เป็น อาจารย์ของครูสวดของหลวงพ่อพระครูโสภิตกุลเจ้าวาดองค์ปัจจุบัน อันนี้ก็เป็นอาจารย์อันนี้คือเห็นรูปหล่อนี่คือหลวง พระพรหมคุณาภรณ์หลวงปู่เจียมวัดโสธร ซึ่งเป็นอุปชาของหลวงพ่อ นี่อุปชาอันนี้กรรมจาจารย์ของหลวงพ่อพระครูโสภิตสุคุณ เจ้าวาดองค์ปัจจุบัน ผู้สร้าง สรรหาปฏิปทานที่ทุกอย่างที่ ที่เห็นกันอยู่พระรูปปั้นทั้งหมดท่านผู้สร้าง ถ้าบางบางอันท่านก็สร้างบ้างบางบางองค์ท่านก็ปั้นเองบ้างอันนี้ท่านก็ปั้นเอง พระสังฆจารย์ที่ท่านก็ปั้นอดีตเจ้าวาดท่านปั้น ทำไมท่านก็นิมิตดำริที่จะก่อสร้าง ทุกอย่างที่ในวัดนี้ท่านจะเป็นคนดำริก่อสร้างทั้งหมด เป็นรูปปั้นต่างๆที่โยมเห็นถ่ายรูปนะโยมเข้ามาจะเห็นแค่นี่คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูโสภิตสุทธคุณ ท่านเป็นผู้ดำริสร้างท่านสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นพุทธบูชา อันนี้คือพระโพธิสัตว์พันมือเจ้าแม่กวนอิมพันมือ เป็นโพธิสัตว์พันมือท่านมามี เป็นพันมือ กรมือต่างๆที่ใครขอพรช่วยทุกอย่างประสบความสำเร็จอะไรเขามีต้องพันมือ เป็นตัวแทนเงี้ยช่วยทุกอย่างอะมือทำเป็นระวีได้ถึงพันมือใครจะมานับได้นะครบให้ครบงานครบพันมือพระโพธิสัตว์พันมือเราสร้างมาพระโพธิสัตว์พันมือให้โยมมากราบมาไหว้ท่านมาเขาปั้น คราวนี้ก็เป็นพระปางประจำวันต่างๆอาทิตย์จันทร์อังคาร พุธกลางวันพุธกลางคืน วันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์ อันนู้นก็พระ บรมพระพุทธบาทจำลองร้อยบาทจำลอง โยมก็มาไหว้พระก็จะติด พระทองพระประจำวันมาไหว้ ขอพรหลวงพ่อคำหลวงพ่อคอมพระยามาร ขอพรพระสังฆจายก็จะมาไหว้กันที่นี่
ครับท่านผู้ชมครับในช่วงของการ แสวงธรรมนะครับในวันนี้ทางรายการจะได้กราบอาราธนาพระอาจารย์ชนินทร์อภินันโทรองเจ้าวาดวัดสนามจันทร์นะครับได้ให้คติธรรมที่จะนำไปประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันขอกราบอาราธนาครับ
ขอเจริญพรญาติญาติโยม เมื่อโยมได้ดู สิ่งต่างๆที่สร้างภายในวัดสนามจันทร์แห่งนี้ เพื่อเป็นการทนุบำรุง ถาวรวัตถุพุทธศาสนาให้เจริญก้าวหน้า ขึ้นขึ้นไป เมื่อโยมมีศรัทธามาไหว้พระขอพรตั้งที่ ในวัดต่างๆโยมมีทุกข์มาก็มาเข้ามาหาวัด ออกไปก็มีสุขนี่นะมีทุกข์เข้ามา เขาออกไปก็มีความสุข สุขคือการโยมสุขด้วยความสบายใจโยมมาไหว้พระขอพรเรียบร้อยแล้ว มันมาที่ประสบสมหวังเข้าไปโยมก็มี มีความสุขโยมมาเห็นก็ออกไปยังมีความสุข สุขหลายๆอย่างเมื่อโยมมามาด้วยศรัทธา ศรัทธาของโยมแล้วขอโยมทั้งหลาย ที่ศรัทธาในพุทธศาสนา ก็จงช่วยกันทนุบำรุง ทุกวันนี้ <laughs> การศาสนาก็มีข่าวเยอะแยะ โยมนั่นมา มาบางทีมาก็ได้ความคิดผิดๆมันไปก็ออกไปด้วยความคิดผิดๆโยมมาศรัทธามาด้วยความศรัทธาโยมไปด้วยศรัทธา ศรัทธาในพุทธศาสนา เพื่อให้พุทธศาสนาของเราได้เจริญรุ่งเรืองต่อไป ก็ขอญาติโยมทั้งหลายที่เข้ามาแล้วก็ช่วยดูแลทนุบำรุงพุทธศาสนาให้ด้วย โยมมาโยมจะจะว่า เอาความคิด เอาความที่ไม่ดีออกไปจงเอาความ ดีๆในพุทธศาสนาออกไปใช้ โยมเข้ามานะขอพรตรงนี้มันมีประวัติอย่างนี้มา ของเก่าของโบราณที่โยมมาไหว้มาดูแลมาดู ก็ช่วยกันดูแลต่อไป วัดต่างๆถ้าโยมขาดญาติโยมนะขาดญาติโยมก็ไม่ได้อีก โยมมาไหว้พระก็ทนุบำรุงพุทธศาสนา ถาวรวัตถุต่างๆที่เราก็ ทนุบำรุงให้นั่นๆขึ้นไปอันไหน ทรุดโทรมเราก็จะเอาจากที่ไหนที่ญาติโยมทั้งหลายเข้ามาศรัทธาทำบุญ นี่แหละ ทำบุญเพื่ออะไรทนุบำรุงศาสนวัตถุภายในวัด โยมเข้ามาเออไม่อยากจะทำบุญอย่างอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่ใช่ โยมทำบุญแล้วเพื่อทนุบำรุงพุทธศาสนาให้คงอยู่ ศาสนาทุกอย่างมันต้องมีผุพังไปตามกาลเวลา แต่ว่าถ้ามันเราไม่ทนุบำรุงพุทธศาสนาเลย มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้น มันมีแต่ชำรุดทรุดโทรมลงไป เสื่อมโทรมลงไป โยมเข้ามาแล้วโยมก็ต้องช่วยกันทนุบำรุงพุทธศาสนากันต่อไปนะโยมนะ จะมาช่วยกันทนุบำรุง สุดท้ายนี้นะโยมอาตมาภาพก็ขอให้โยมทั้งหลาย จงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพระปฏิภาณธนสรรสมบัติ คิดหนึ่งสิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการเทินเจริญพร
ครับท่านผู้ชมครับทุกท่านก็ได้รับ ชมนะครับคติธรรมซึ่งจะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของเราและสามารถนำไปปฏิบัติให้เกิดสันติสุขสันติภาพในชุมชนสังคมของเราได้อย่างแท้จริงนะครับก็อย่าลืมอย่าพลาดนะครับท่านใดที่มาที่อำเภอบ้านโพนะครับจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วนะครับอย่าลืมอย่าพลาดมาที่วัดสนามจันทร์มากราบสักการะนะครับพระพุทธปฏิมานะครับลูกนิมิตโบราณรวมทั้งท้าวเวสสุวรรณเป็นต้นนะครับวันนี้ทางรายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมได้สัญจรได้แสวงธรรมได้สนทนาธรรมกับท่านรองเจ้าวาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนครั้งหน้านั้นทางรายการของเราจะไปแสวงบุญแสวงธรรมอย่างวัดใดนำสิ่งดีๆมาให้กับทุกท่านได้ติดตามรับชมก็อย่าลืมอย่าพลาดนะครับติดตามผมและทีมงานธรรมสัญจรไว้อย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านนะครับ